บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับ เราขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่พระองค์ได้โปรดให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในการภักดีต่อพระองค์ เป็นมุสลิมที่ ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวัน เป็นมุสลิมที่ได้ปฏิบัติ อิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูเนี่ยครบสมบูรณ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ดีกว่าความร่ำรวยเป็นหมื่นๆล้านเป็นแสนแสนล้าน ดีกว่าความโปรดปรานต่างๆแห่งความสะดวกสบายที่มนุษย์พึงได้รับ ทั้งอุปโภคบริโภคถ้ามันสมบูรณ์ที่สุดแต่ไม่มีการทำความดีเพื่ออัลลอฮ์เลย นั่นคือความขาดทุนนั่นคือความพินาศที่สุด เราอัลฮัมดุลิลละห์ แม้ว่าจะมีริสกีเดือนชนเดือนเดือนชนเดือน บางเดือนก็พอบางเดือนก็ไม่พอ ข้อสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ในวันที่ผ่านไปนั่นน่ะ ได้ปฏิบัติภารกิจที่เรียกว่าอิบาดะห์ ทำความดีที่เรียกว่าอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่ ถ้าวันนี้มีกินอิ่มสำสำราญ ตังในธนาคารก็เหลืออีกตั้งหลายแสนแต่ว่าอิบาดะห์ในแต่ละวันนั้นไม่ครบบนบกพร่องหรือไม่มี ถือว่าภาวะนั้นเราขาดทุน แต่ว่าอยู่ในลักษณะที่เงินในธนาคารไม่ต้องมี แล้วก็อาหารที่บ้านเนี่ยบางทีพอกินเฉพาะอีก ห้าหก วันข้างหน้าอาจจะมีเพียงแค่เนี้ย แต่ทุกอย่างที่เรียกว่าความดีแห่งอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีครบอย่างสมบูรณ์ สถานภาพของคนคนนี้ดีที่สุด ดีที่สุด แปลว่าชีวิตของเราเนี่ยวัดกันที่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัดกันที่ความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้วัดสถานภาพของมนุษย์ด้วยทรัพย์สิน ด้วยตำแหน่งด้วยเกียรติยศด้วยความหรูหราด้วยความฟู่ฟ้าเราไม่ได้วัดชีวิตของมนุษย์แบบนั้น แต่จะวัดจะวัดชีวิตของมนุษย์ด้วยการทำความดีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นโตเซีย โตเซียก็คือคนกวาดขยะออกจากมัสยิดทำความสะอาดล้างห้องน้ำล้างที่อาบน้ำละหมาด ปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นที่มัสยิด เรามองว่าเขาเป็นคนต่ำ แต่ถ้าคนคนนี้ เป็นบุคคลที่มีอามันซอและห์ครบสมบูรณ์ เป็นบุคคลที่มีความดีเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นฟัรดูและสุนัตครบสมบูรณ์อัลฮัมดุลิลลาห์คนคนนี้ยิ่งใหญ่สูงส่ง เป็นผู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดนะครับ พี่น้องครับวันนี้คุยเรื่องละหมาดอีกสักนิดหนึ่ง เพราะว่าหลายครั้งที่คุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องละหมาดอาบน้ำละหมาดก็คุย คุยให้เราได้คิด และพี่น้องอย่าคิดอย่างเดียวนะ อีมานไม่ได้อยู่ในหัวใจอย่างเดียวที่จะคิด จะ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 ในเรื่องดี จะจะจะในเรื่องของการอิบาดะห์คือไม่ได้ลงมือทำสักทีเนี่ยอันนี้ เป็นเรื่องที่ผมไม่ปรารถนาเลย แต่สิ่งที่ปรารถนามากที่สุดก็คือเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้ว รีบเร่งไปสู่การปฏิบัติ ไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามแต่ มีหะดีษอยู่บทหนึ่งท่านนบี ทำหน้าที่ปฏิบัติด้วยตัวของท่านเองเลยนะแล้วก็เป็นเยี่ยงอย่างมาถึงตัวของพวกเราที่จะต้องได้ปฏิบัติเหมือนดังที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้ เกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดนะครับ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ อานิลบัรรออิบนิลอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะติศศฟะมินนาฮิยะตินอิลานาฮิยะติน ฟะยัมซะฮุมะนากิบะนาวะซุดูรนาวะยะกูลุลาตัคตะลิฟูฟะตัคตะลิฟุกุลูบุกุม อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัศศฟฟิลอวัล วะมันซัดดะฟุรญะตันรอฟะอะฮุลลอฮุบิฮาดะรอญะฮ์ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามอิบนุมาญะห์ พี่น้องหะดีษบทนี้เนี่ยคุยได้หลายประเด็นเลย แต่ว่าจะเน้นประเด็นที่ผมต้องการให้พี่น้องได้เอาใจใส่ก็แล้วกัน ท่านบัรรออิบนุอาซิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเวลาท่านจะเป็นผู้นำละหมาดเนี่ยนะ และทุกครั้งท่านก็เป็นผู้นำละหมาดอยู่แล้วแหละยกเว้นในยามป่วยในยามที่ท่านออกสงครามก็สั่งให้ซอฮาบะห์บางคนทำหน้าที่แทนอยู่ที่มะดีนะห์ ท่านนบีจะทำอย่างนี้พี่น้อง เดินตรวจซอฟ ในหะดีษนี้บอกว่าท่านบารอรายงานว่าท่านนบีนั้น เดินตั้งแต่ด้านหนึ่งของแถว เดินแล้วก็จัดให้ตรงเอาขยับนิดนึงเอาขยับไม่ให้ชิดหน่อยนึงเอาถอยไปหน่อยนึงเอาเดินมาข้างหน้านิดนึงเดินตั้งแต่ ด้านหนึ่งของแถวไปสุดอีกด้านหนึ่งของแถว หมายความว่าเดินตั้งแต่หัวแถวทางด้านขวาไปถึงด้านซ้ายด้านซ้ายมาถึงด้านขวาจัดแถว ท่านนบีจะพยายามดูแถวนะให้ชิดกันให้มันตรงกัน นี่คือหน้าที่ของอิหมัม อิหมัมเนี่ยบางทีไม่ได้รู้ซุนนะห์ไม่ได้รู้แนวทางปฏิบัติของท่านนบีเลย ในชีวิตเป็นอิหม่ามมายี่สิบปีไม่เคยจัดแถวซอฟของมะมูมเลยไม่ได้เคยใช้ให้มะมูมนะนี่ชิดๆกันหน่อยนะเฮ้ยถอยไปนิดนึงเองถอยไปหน่อยนี่วะเดินขึ้นมานิดหน่อย ไม่ได้เคยจัดแถวเลยแม้แต่ครั้งเดียวนั่นคือ คืออิหม่ามที่ไม่ได้รู้ในซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เอาละบกพร่องไปก็ วันนี้รู้แล้ว หน้าที่ของอิหม่ามก็คือพยายามดูซอฟด้วย นะแล้วก็พูดเพราะๆนิดนึง เออหวังเอ้ยหนูหนูทบมาทางนี้นิดนึงถอยไปหน่อยนึงแล้วกันนะเอาบังบังดูถอยไปหน่อยแล้วกันไอ้คนนี้นี่นะนี่น้องคนนี้ถือถบขึ้นมาข้างหน้านิดนึงคุยดีๆจัดแถวอย่างนี้นะอิหม่ามได้ผลบุญอิหม่ามถือเป็นผู้ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนั้นท่านนบีเนี่ยเดินสัมผัสบา แล้วก็อะไรนะเอามือเนี่ยมา มาแตะที่หน้าอกนะ ตรงนี้บรรดาอุลามะก็คุยเหมือนกัน ดูนะความสนิทสนมของการเป็นนบีกับซอฮาบะห์นบีเดินมาแล้วก็มาตบไหล่มาโอบไหล่ คือความผูกพันระหว่างอิหม่ามกับมะมูมเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นไหมมาเอามือ นะทาบที่หน้าอกเอามือมาแตะที่ไหล่ คนที่เป็นมะมูมก็เกิดความอุ่นใจโอ้อิหม่ามนี่มีความเป็นกันเองมากเลยยิ้มแย้มแจ่มใส เสร็จแล้วก็บอกว่านะลาตัคตาลิฟูฟะตัคตาลิฟูกูลูบุกุม อย่าอย่าเข้าแถวมัน ไม่ตรงนะอย่าเข้าแถวเหลื่อมล้ำกันนะ เพราะตรงเนี้ยมันจะเป็นเหตุ ทำให้อัลลอฮ์กริ้วโกรธแล้วก็จะทำให้หัวใจของพวกท่านนั้นขัดแย้งกัน เข้าแถวไม่ตรงในการละหมาดนี่นะพี่น้องทำให้หัวใจของเราเนี่ยขัดแย้งกัน ด้วยอะไรอ่ะด้วยชัยฏอนนะพี่น้องเวลาเข้าแถวไม่ตรงมีช่องโหว่ปั๊บมันเข้ามาสอดแทรกในแถวต่างๆนอกจากจะทำให้การละหมาดของเราเนี่ยนะได้รับผลบุญน้อยลงแล้ว ยังทำให้หัวใจของเราเนี่ยขัดแย้งกัน คนที่ไม่เอาซุนนะห์ของท่านนบีในขณะเข้าแถวไปปฏิบัติ พี่น้องลองดูนะลองดู ฉันไม่เชื่อว่านบีสอนให้เข้าแถวให้ชิดกัน พี่น้องลองนะเข้าไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเอาเท้าของพี่น้องนะขยบมาขยบมาเนี่ยมาติด มาติดเท้าของพี่น้องที่อยู่ข้างๆจะเห็นได้ว่าไอ้คนคนนี้จะถอย ผมเคยเนี่ย พอแล้วขยับมาติดปั๊บก็ถอย อ้าวขยับไปตีอีกถอย พอเป็นแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยไอ้คนที่ถอยถอยถอยไปเนี่ยเริ่มโมโหเราแล้ว ใช่ไหมเริ่มโมโหเราแล้วนี่ไง พอไม่เอาซุนนะห์ของท่านนบีไปปฏิบัติปั๊บเนี่ยชัยฏอนมันแย่เลย อะไรเองมาจากไหนวะ ยืนให้มันห่างๆกันหน่อยก็ได้มันจะได้ละหมาดแบบสบายๆหน่อยมานั่งเบียดกันติดกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เรื่อง เนี่ยพอไม่เอาซุนนะห์ของท่านนบีไปปั๊บนี่นะโมโหง่ายโกรธง่ายแล้วก็แตกแยกกัน และในที่สุดนบีบอกว่าฟะตัคตะลิฟุกุลูบุกุมแล้วก็ทำให้หัวใจของเราเนี่ยขัดแย้งกัน นี่แค่เข้าแถวนะพี่น้องแค่เข้าแถวนะหัวใจจะขัดแย้งกันถ้าไม่เอาซุนนะห์ของท่านนบีไปปฏิบัติในขณะที่เราเข้าแถวละหมาด อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลัสซัฟฟิลอวัล แท้จริงอัลลอฮ์และมลาอิกะฮ์ของพระองค์นั้นจะเจริญพร เจริญพรจากอัลลอฮ์ก็คือประทานคุณงามความดีให้อย่างมากมาย เจริญพรของมลาอิกะฮ์ก็คือขอความดีจากอัลลอฮ์ให้เกิดขึ้น แก่บุคคลที่มาเข้าแถวละหมาดในซอฟแรก ในซอฟแรก ถือว่าเป็นซอฟที่ดีที่สุด ไอ้บ้านเรานี่แปลกนะพี่น้องผมพูดตรงนี้นิดหนึ่ง เข้าไปละหมาดเดี๋ยวบางทีไปตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยแหละ ไปละหมาดวันศุกร์เอาไปตั้งแต่แรกพอเข้าไปปั๊บนั่งข้างหลัง ทั้งๆที่ซอฟแรกเนี่ยยังว่างอยู่นะเข้าไปแล้วนั่งข้างหลัง ซอฟแรกยังว่างซอฟสองยังว่างซอฟสามยังว่างเข้าไปปั๊บเข้าแถวข้างหลังก่อนเลย แต่ว่าไม่รู้ ไม่รู้ในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตรงนี้สิ่งที่เน้นย้ำตรงนี้อยากจะให้พี่น้องได้ปฏิบัติก็คือเวลาเราไปละหมาดญะมาอะห์รวมกันที่มัสยิดเนี่ยควรที่จะเอาใจใส่ในการที่จะไปละหมาดแล้วก็ให้ได้ไปอยู่ในซอฟแรก ของการละหมาด เพราะหะดีษนี้บอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์และมวลมาลาอิกะฮ์ของพระองค์นั้นจะเจริญพรให้แก่บุคคลที่ ละหมาดอยู่ในซอฟแรก ละหมาดอยู่ในซอฟแรกวันนี้คุยเรื่องเข้าแถวด้วยนะอิหมัมเองพยายามนะ อิหมัม หลายๆที่ ผมเองไปละหมาดตามหลังท่านแล้วเนี่ยผมเห็นว่าโอ้ อิหมัมมัสยิดนี้แสดงว่าไม่ไม่เอาไม่เอาแบบอย่างของท่านนบีไปปฏิบัติหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้นะ มามุมเข้าแถวกันห่างกันอย่างนี้นะ และบางทีนะพี่น้องซอฟละหมาดเนี่ยมันปูยาวใช่ไหม และที่ที่ที่ซอฟละหมาดมันก็ทำเป็นบล็อก บล็อกเหมือนกับนี่แหละเหมือนกับสัจญะดะห์เหมือนกับผ้าปูละหมาดบล็อกใครบล็อกมันบล็อกใครบล็อกมันพอไปยืนปั๊บก็ยืนบล็อกใครบล็อกมันเสร็จเรียบร้อยปั๊บห่างเป็นคืบเลย ระหว่างเท้ากับเท้าเนี่ยห่างเป็นเป็นคืบ บางคนถึงขั้นเป็นศอกเลยนะยืนห่างกันอย่างนั้นเลยอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผลบุญของการละหมาดญะมาอะห์บกพร่องมากเลย นะเพราะฉะนั้นแท้จริงอัลลอฮ์ เน้นย้ำตรงนี้พยายามไปละหมาดแล้วให้ได้ไปอยู่ในซอฟแรก เข้าไปในมัสยิดแล้วเห็นซอฟแรกมันว่างอยู่ไปอยู่ซอฟแรกซะ ถ้าซอฟแรกเต็มแล้วก็อยู่ซอฟที่สองเรียงกันมาอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราควรจะทำอย่างนี้แต่ว่าบ้านเราเนี่ยปฏิบัติแบบเคยชินไปซะแล้วพี่น้อง เข้ามัสยิดไปก่อนแต่นั่งข้างหลัง ไอ้คนที่มาทีหลังได้เข้าไปนั่งอยู่ข้างหน้า บางคนเนี่ยมาตอนกระทั่งนู่น คอตีบคนกล่าวคุตบะห์กำลังจะขึ้นมิมบัตอยู่แล้วมาข้างหลังนะก่อนคอตีบจะขึ้นมิมบัตสัก สองสาม นาทีได้ไปอยู่แถวแรก อ้าวแล้วไอ้คนมาก่อนหน้านั้นตั้งเยอะนะก็ไม่ขึ้นไปแถวแรกนะ พี่น้องพยายามไปอยู่ในซอฟแรก ซอฟแรกไปแต่เนิ่นๆก็ไปอยู่ในซอฟแรกของการละหมาดนี่คือผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับนี่คือผลบุญที่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์ประทานความดีให้เขาอย่างมากมายมวลมาลาอิกะฮ์ก็ศอลาวาตให้แก่คนที่มาละหมาดในซอฟแรก อ้าวตอนท้ายของหะดีษบอกยังไง ว่ามันซัดดะฟุรญะตันรอฟะอะฮุลลอฮุบิฮาดะรอญะห์ ใครก็ตามแต่พอเข้าไปในแถวปั๊บ พยายาม บอกคนคนนี้ให้เลื่อนมาให้ติด บอกคนข้างซ้ายเลื่อนมาให้ติดพยายามนะครับปิดช่องว่าง ปิดช่องว่างระหว่างแถว พยายามนะ เราเองก็เตือนไอ้คนข้างเราก็ต้องรู้ซุนนะห์ของท่านนบีก็ต้องเตือน เข้ามาชิดกันเข้ามาชิดกันเข้ามาชิดกันและเมื่อช่องว่างมันถูกปิดแล้วใครปิดช่องว่างที่เกิดขึ้นในการเข้าแถว อัลลอฮ์จะให้ตำแหน่งอันสูงส่งแก่เขาหนึ่งตำแหน่ง ในสวนสวรรค์อัลลอฮุอักบัรพี่น้อง แปลว่าเรื่องการเข้าแถวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษาจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆแล้วมันน่าชื่นใจอะนะ แต่หลายคนมันแปลกมากๆนะแม้กระทั่งออกแบบทำพรมปูละหมาดเนี่ย เป็นแถวยาวติดกันไปแล้วก็ทำเป็นบล็อกนะบล็อกใครบล็อกมันบล็อกใครบล็อกมันแล้วก็ยืนตามบล็อก พอยืนตามบล็อกไอ้ระหว่างบล็อกนี่มันก็ห่างอยู่แล้วระหว่างบล็อกยังห่างกันอีกคืบนึงอีกไอ้คนตัวเล็กไปยืนในบล็อกซึ่งบล็อกมันใหญ่กว่าตัวเองตั้งเยอะมันก็ทำไปทำมาห่างจากไอ้เท้าของคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยเป็นศอกก็มี นี่เป็นการเปิดช่องว่าง เปิดช่องว่างให้ชัยฏอนเข้าไปยุแย่เราได้ในขณะที่เราละหมาด ต่อไปนี้พี่น้องครับ อิหมัมสนใจสักนิดหนึ่งการเข้าแถว เพราะไปถือว่าเรื่องเล็กๆเรื่องเข้าแถวเรื่องเล็กๆไม่ใช่เล็กนะถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆนบีไม่ทำทุกวันหรอก นี่นบีทำทุกวันเลยและนบีก็สั่งนะ พยายามก่อนที่จะละหมาดนบีบอกให้เข้าแถวให้ชิดนะใครก็ตามแต่ปิดช่องว่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างแถวอัลลอฮ์ให้ตำแหน่งแก่เขาในสวนสวรรค์หนึ่งตำแหน่ง อัลลอฮ์ได้เยอะเหลือเกินพี่น้อง เรื่องเข้าแถวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อิหมัมเองจะต้องเรียนรู้โดยละเอียด ในขณะที่จะเริ่มต้นละหมาดแล้วก็พยายามต้องพูดบ่อยๆด้วยนะ พูดบ่อยๆดีที่สุดพูดทุกครั้งอิหมัมได้ผลบุญ อย่าสักแต่การก้าวเข้าไปแล้วก็ไปเป็นอิหมัมละหมาดเสร็จฉันก็ไม่เคยรู้เลยว่ามะมุมเข้าแถวกันอย่างไรมะมุมเป็นอย่างไรไม่เคยรู้เลยอันนี้ไม่ใช่การเป็นอิหมัมในอุดมคติของอิสลามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอกนะครับ วะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์